สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์จะมาทำสร้อยแมสอีกแล้ว จากอาทิตย์คลิปที่แล้วเนาะ คลิปก่อนหน้านั้นทิพย์ได้ทำตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้ออกมาเนาะ จากสไตล์สายเทียนแล้วก็ลูกปัดตัวนี้ วันนี้จะทำสไตล์ออกมาหวานๆนะคะ ทิพย์จะใช้ วันนี้ทิพย์จะใช้ N นะคะ ใช้ตัว N ตัวนี้ N นี้ N มันก็จะมีหลายแบบเนาะ มันจะมีแบบยางยืดด้วยนะคะ ให้เราดูดีๆ แล้วก็จะมีตัวลวดแบบนี้ ทิพย์จะใช้เป็นตัวนี้ โอเค แนะนำอุปกรณ์เลย จะใช้ จะมี N นะคะ N แล้วก็วันนี้ทิพย์จะทำออกสีขาว ออกสไตล์สีขาวเนาะ กะว่าจะทำให้แม่แฟน แล้วก็จะใช้ลูกปัดตัวนี้ ลูกปัดตัวเล็กนะคะ สองมิล ตัวนี้ สองมิล ทิพย์ใช้ของยี่ห้อมิโยกิ ซื้อจากที่นี่แหละ แพงปะ สี่สิบบาท เออ สามสิบ ประมาณ สามสิบบาทเนาะ ร้อยเยน ใช่ไหม อืม ร้อยเยน สามสิบบาท แล้วก็ตัวเล็กใหญ่หน่อยทิพย์ก็จะใช้เป็นตัวมุกตัวนี้นะคะ ใช้เม็ดมุกตัวนี้ ไปลุยกันเลยค่ะ หลังจากเออแล้วก็จะมีตัวนี้ เห็นปะ เขาเรียกว่าที่เก็บปมนะคะ ที่เก็บ ที่เก็บปม แล้วเราตัวนี้มันจะเก็บ เก็บตรงกับตัว N ตัวนี้ มันจะต่อกับตัวนี้แล้วเราก็จะ เดี๋ยวทิพย์จะทำให้ดูเนาะ ไปลุยกันเลย ลุยกันเลยค่ะ ทิพย์ตัด N มาแล้วเนาะ N มาใช้สักประมาณสองวาเนาะ ทิพย์จะทำให้มันเป็นสองเส้น ลุยกันเลย เริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นเราก็เอาที่เก็บปมมา แล้วเราก็แหย่ตรงด้าน มันจะมีด้านในกับด้านนอกเนาะ แหย่ตรงตูดมันเลย <laughs> ด้านนอกของที่เก็บปมนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวด้านในก็ก็จะมี เราใช้เป็นเม็ดบีดก็ได้ หรือแต่ทิปใช้ตัวเป็น เป็นตัว stapler นะคะ เขาเรียกว่าตัว stapler แล้วเราก็ครึ่งหนึ่ง เพราะทิปใช้จะทำเป็นสองเส้นเนาะ ก็แบ่งครึ่งไปเลย อันนี้ทิปก็จะ คิดเอาแบบ เพียวๆเลยเนาะ เริ่มต้นเลย แบบที่เราต้องการเนาะ เลือกทำแบบอันนี้สักสองเม็ดก่อน แล้วก็เอาเม็ดใหญ่เนาะ อยู่ด้านหน้า มันจะได้เด่นหน่อยตัวปุ่มด้านหน้า ไปกันเลย อันนี้ทำแบบง่ายๆเลย สาย ลูกบีด บีดตัวเล็กอะ่ะ มันเล็กกว่ารูไอ้เนี่ย ตัวมุก อ่ะ อย่างงี้ก็ได้เนาะ เริ่มต้น อันนี้เม็ดเริ่มต้นนะคะ เราก็ต้องลองลงมาด้วยเม็ดเล็กก่อน ถ้างั้นมันตัวนี้มันก็จะดึง
ร้อยออกมา จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วทิพย์ก็กะว่าจะให้มันระยะห่างสักประมาณกี่เซนดี อันนี้ สาม ห่างสักสามเซนเนาะ ห่างสักสามเซนแล้วเราก็ใส่มุกแค่เม็ดเดียว สามเซนมุกเม็ดหนึ่ง สามเซนมุกเม็ดหนึ่งนะคะ นี่ทำไปเรื่อยๆให้มันจนสุดสาย เราใช้ความยาวของ ใช้ความยาวของเอ่อสายอะประมาณหกสิบเซนนะคะ ความยาว และแล้วเราก็ทำมาถึง อันนี้ที่ทำประมาณห้าสิบเซนนะคะ ทั้งหมดความยาวของสร้อยแว่น แต่ไม่ใช่สร้อยแว่น สร้อยที่จะทำเป็นสร้อยแว่นกับ ที่คล้องแมสเนาะ สายคล้องแมส แต่ตอนนี้สายเดียวก็มีแค่สายคล้องแมส ทำสายคล้องแมสไปก่อน นี่ค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ ทิปก็จะ ขั้นตอนสุดท้ายมันมีขั้นตอนนิดหน่อย เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดู นี่เม็ดเม็ดปูใหญ่ ถูกใจ มาทำขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะเราก็ถึงจุดที่เราจะเก็บนะคะเก็บเส้นเอ็นเนาะ นี่อันนี้ที่เก็บปมเนาะ ตัวเก็บปม ให้เราแหย่ด้านหลังนะคะ ตามองไม่เห็น ใส่แว่นก่อน แหย่จากด้านหลังนะคะไม่ใช่ด้านหน้าเข้าด้านหลังก่อน แหย่ด้านหลังเสร็จปุ๊บ ตัวตัวลูกปัดเล็กด้านในนะคะหรือว่าเราใช้เป็นตัว stapler เลยก็ได้ แล้วก็พอใส่ลูกปัดตัวนี้ได้ปุ๊บเราก็ย้อนกลับไปตรงรูเดิมนะคะ เพราะว่าถ้ามันมันจะมีตัวเป็นตัวเอ่อ stapler มันล็อกมันจะล็อกไว้เลย ถ้าเราไม่ใส่มันจะ ไม่ล็อกนะคะ โอเค เห็นไหม เม็ดตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ คือเราเก็บปมเนาะ ด้านหลัง เสร็จแล้ว เก็บได้ใดทิพก็แย่ ไปจุดนี้ คุยอันนี้ก็น่าชิจัง เราเก็บปมได้เสร็จแล้วแล้วเราจะไปต่อตรงตะขอมันเนาะ นี่เสร็จแล้วแล้วเราก็ปิดมันเลยใช้คีมคีบปิด ปิดนี่ก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ตะขอเลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ ได้แล้ว ขอเก็บ อีกด้าน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่ ใส่แมสใส่เลย ของค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ของแม่ อันนี้ อันนี้ทิปทำให้แม่นะคะ แม่แฟน แม่แฟนแกจะตัวเล็กหน่อย น่ารักเนาะ เพราะว่าแกจะเป็นคนเรียบๆ ประมาณนี้ <laughs> น่ารักเนาะ เวลาที่เราอยากผิด อืม เสร็จแล้วค่ะ